คุณผู้ชมครับใครคือคนสุดท้ายที่ชดใช้กรรมนี่คือ5ตัวละครที่มีการเปิดเผยในโปรโมทให้ไปติดตามแม่เบี้ย2ตอนสุดท้ายส่วนตัวดินคิดว่าชนะชลมั่นใจครับถ้าเกิดไม่ได้มีการจบแบบหักมุมนะทำไมดินถึงบอกแบบนี้พร้อมเหตุผลวันนี้ชวนมาวิเคราะห์ร่วมกันอีกนะครับและต้องบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงต้นเลยว่าชุดข้อมูลที่ดินนำเสนอในช่วงละครไทยดินบอกเสมอเลยนะว่าอ้างอิงจากไหนที่มาที่ไปซึ่งเป็นการวิเคราะห์จากการอ่านการขยายความจากบางประโยคของเรื่องย่อการดูแม่เบี้ยทุกเวอร์ชันการตั้งคำถามของดินและคำถามที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาส่วนที่บอกว่าเนื้อหาบางส่วนอาจมี spoil เป็นเพราะว่าดินกลัวว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบแนวนี้กดเข้ามาดินควรบอกเขาตั้งแต่ช่วงต้นซึ่งไม่ใช่การ spoil 100% แน่นอนเพราะพวกเราทุกคนดูละครพร้อมกันไม่มีใครได้ดูก่อนนะครับและไม่ใช่การเอาเรื่องย่อมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังฉะนั้นเนื้อหาที่ดินนำเสนอมันก็มีทั้งตรงไม่ตรงและใกล้เคียงกับในละครที่ออกอากาศอยู่เพราะว่าความตั้งใจของดินนะครับเปิดช่วงนี้มาเพราะอยากจะชวนทุกคนมาดูละครร่วมกันมาถกเถียงแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันซึ่งที่ผ่านมามันอบอุ่นและสนุกจริงๆครับขอบคุณที่เข้ามาคุยเข้ามาดูกันนะเอามาติดตามกันต่อครับตอนจบของแม่เบี้ยมี2แบบอนงเขาจะยอมเปิดเผยนะครับว่าใครที่มีส่วนกับการตายของคุณโกสุมร่วมกับเขาอีกซึ่งตามเรื่องย่อบอกว่ามี3คนที่พอรู้แล้วเนี่ยเสียใจไม่แพ้กันก็คือลุงทิมชนะชลและเมขลาครับเสียใจไม่แพ้กันพอบอกแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้แล้วครับทมกับเชิดนี่แหละ ทมกับเชิดมาไล่เรียงความเสียใจกันหน่อยนะลุงทิมเสียใจสินี่น้องสาวน้องเขยเขาตัวเองเป็นคนไปขอคุณโกสุมว่าให้ครอบครัวนี้เข้ามาอยู่ชั่วคราวรอเชิดได้ที่ทางที่อยุธยาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาพาครอบครัวไปวันนี้มารู้ความจริงว่า น้องสาวน้องเขยมีส่วนกับการตายของคุณโกสุม ชนะชลเสียใจสิพ่อแม่ของเรามีส่วนกับการตายของแม่ของผู้หญิงที่เรารัก เมขลาตามหามานานครับใครฆ่าโกสุมรู้ว่าอนงล่ะคนหนึ่งแล้วใครล่ะอีกคนหนึ่งวันนี้มารู้ความจริงเอ้า พ่อแม่ของผู้ชายที่เรารัก ไม่แปลกใจเลยว่าที่เมขลาบอกว่านี่มันไม่ใช่พรหมลิขิตจากที่เคยคิดละมันคือกรรมลิขิตและถึงตอนนี้ดินก็ยังคิดว่าแดงไม่มีแดงหรือว่าชนะชลเนี่ยไม่มีส่วนกับการตายของคุณโกสุมหรอกแค่ทมกับเชิดนี่แหละเชิดที่ดินบอกในคลิปก่อนหน้านะครับว่าเขามีส่วนในการล่อคุณโกสุมลงมาแต่ทมเนี่ยดินก็ยังคิดไม่ออก ก็ไม่แปลกใจอีกว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่าความจริงสุดช็อกติดตามไปด้วยกันนะครับซึ่งที่ผ่านมาตอนจบของแม่เบี้ยทุกเวอร์ชันเนี่ยจะมี3แบบตามนี้นะ3แบบแบบแรกครับชนะชลจมน้ำตายเมขลาบีบงูฟาดงูกับโต๊ะเครื่องแป้งแล้วโยนงูทิ้งน้ำงูตายเมขลาไม่ตายไปเจอผู้ชายคนใหม่แบบที่2ชนะชลจมน้ำตายเมขลาบีบงูฟาดงูกับพื้นจนตายแล้วถืองูที่ตายเดินลงน้ำตายตามแบบที่3ชนะชลจมน้ำตายงูไม่ตายชนะเมขลาไม่ตายครับจะเห็นว่าใน3แบบนี้ทุกเวอร์ชันนะครับชนะชลตาย ซึ่งเวอร์ชันนี้ดิก็คิดว่าชนะชลตายเพราะอะไร 3 ข้อนี้ครับ ข้อแรกชนะชลทำผิดศีลธรรม งูออกมาตลอดจะมาจัดการแต่เมขลาขอไว้ ข้อ 2 ชนะชลทำให้งูอาฆาตไปฟันเขาจนบาดเจ็บหนัก แล้วข้อ 3 ครับคุณผู้ชมชนะชลเนี่ยบอบช้ำจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปหมดตอนนี้นะครับหนึ่งเลยนะกับครอบครัวที่แก้ไขอะไรไม่ได้ที่ทำกับไหมแก้วอ่ะเขารู้ว่าผิดแต่ทำอะไรไม่ได้ทำให้มันถูกต้องยังทำไม่ได้เลยกับเมขลาน่ะ แล้วก็ตอนนี้นะพอรู้ว่าพ่อแม่ของเขามีส่วนกับการตายของแม่เมขลาเนี่ยก็ยิ่งเสียใจแล้ววันที่เขาเจองูบนเรือเนี่ยดินว่ามันก็จะเป็นวันที่เขาก็ไม่สู้ละแล้วก็น่าจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งถ้าเล่าแบบนี้มันจะตรงกับแม่เบี้ยปี 58 ส่วนแม่เบี้ยเวอร์ชันอื่นจะเล่าว่าชนะชลเขาก็หนีงูแล้วจมน้ำตายไปครับคุณผู้ชมซึ่งตอนจบของแม่เบี้ยเวอร์ชันล่าสุดที่เราดูร่วมกันเนี่ยเขาบอกว่าทำไว้2แบบครับ2แบบเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามีแบบไหนบ้างอดินเพิ่มให้อีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่4คือไม่เคยมีในตำนานแม่เบี้ยมาก่อนเป็นการจบแบบใหม่เลยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า4แบบที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมคิดว่าที่เขาบอกทำไว้2แบบเนี่ยมีแบบไหนบ้างล่ะคุณผู้ชมพิมพ์ตัวเลขพร้อมบอกเหตุผลมาด้วยก็ได้นะครับบอกด้วยก็ได้ว่าอยากจะให้จบแบบข้อไหนส่วนตัวดีนะครับดินคิดว่าที่บอกว่าทำตอนจบไว้2แบบน่าจะเป็นแบบข้อ1ข้อ2นี่แหละน่าจะไม่หนีจากกันแต่ไม่รู้ว่าจะจบแบบหักมุมแบบข้อ4หรือเปล่านะแต่ดินก็คิดว่าข้อ1ข้อ2นี่แหละมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันนะครับและติดตามไปด้วยกันนะครับช่อง7 HD กด35จันทร์อังคารนี้เป็น2ตอนสุดท้ายตอนจบแล้วจริงๆครับคุณผู้ชม 2 ทุ่มครึ่งมารอดูสดพร้อมกันและสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ bugaboo.tv ส่วนช่วงละครไทยครับคุณผู้ชมติดตามกับดินได้ที่ YouTube และ TikTok นะครับพบกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ